คำถามที่พบบ่อยสำหรับผู้ที่สนใจใช้งาน FoxConnect มีอะไรบ้าง เรารวบรวมมาไว้ที่นี่แล้ว FoxConnect สามารถใช้งานบนมือถือได้หรือไม่ FoxConnect เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ FoxConnect ต่างจากแพลตฟอร์มแชทอื่น ๆ อย่างไร FoxConnect รวมทุกแชทไว้ในแพลตฟอร์มเดียว อีกทั้งสื่อสารภายในกับทีมงานได้โดยไม่ปะปนกัน ไฟล์ต่างๆ ที่คุยในแชทมีวันหมดอายุหรือไม่ ไฟล์ทั้งหมดรวมถึงรูปต่างๆ ในแชทสามารถเปิดดูได้ตลอดเวลาไม่มีวันหมดอายุ หากต้องการทดลองใช้งานฟรีสามารถใช้งานได้กี่คน แพ็กเกจฟรีของ FoxConnect จำกัดผู้ใช้งานหรือ User 2 คน และมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูล 500 เมกะไบต์ FoxConnect มีแพ็กเกจสำหรับธุรกิจ SME หรือไม่ FoxConnect มีแพ็กเกจที่รองรับธุรกิจ SME โดยสามารถใช้งานได้ถึง 20 User มีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลสูงสุดถึง 50 กิกะไบต์ พร้อมฟีเจอร์ครบครัน